สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะหรือว่านำเชียร์พารวยครับผม ค่ำคืนวันที่5ครับผม หลังลาวพัฒนาออกเด้อครับพี่น้องครับ ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมได้โชว์ได้รับไปนำกันครับพี่น้องเนาะถือว่าแตกหลายสำนักครับผมครับ แล้วก็เลข ที่ว่าบ่ว่าจะเป็นเจ้ปูเด่นเดินดีครับผม สูตร9มาเชียร์ประกบเด่นเดินดี เขามาหมดเลยครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่าง พ่อชนินก็ จัดให้แขนๆเลยครับพี่น้อง 93 รวมไปถึงเลขปูปริศนาครับพี่น้องเกือบแตก 3 ตัวเด้อครับผมเลขปู 492 ครับผม แต่ว่าปูก็ มี จับคู่ให้อยู่ครับพี่น้อง 93 ครับ ก็มีอีกหลายเสี้ยนครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็ มาสรุปเด้อครับพี่น้องสรุปเป็น ข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับผมเพื่อตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับดีใจครับพี่น้อง FC ครับผม 49314 ครับผมเลขออก ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางสุดสรุปครับผมเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 7 มิถุนายน 67 ครับผม หรือว่าวันศุกร์ครับพี่น้อง แต่ว่า เมื่ออื่นครับพี่น้องวันที่ 6 เป็นวันพฤหัส นำเชียร์แล้วก็เก่ามาเชียร์จะ จุดธูปพร้อมเด้อครับผมจุดธูปครับ ขึ้นของถวายองค์พระพิฆเนศพร้อมครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันนํครับแต่ว่างวดนี้บ่มากครับพี่น้องเลขธูป เลขตะเฉียดครับพี่น้องเนาะ83ครับผมเลขออก93ครับ มาเบิ่งกัน ในมื้ออื่นครับผมเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ ครับเอา ไปเบิ่งชุดสรุปกันครับผม เพื่อเป็นข้อมูลตามต่อเด้อครับพี่น้องครับ พ่อชนินครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ถือว่าพอมาเต็มๆเลยครับผม ครับเด่นเก่าแล้วครับ เพิ่นบอกในคลิปว่าเพิ่นมักตัวนี้ แห้งอีหลีครับพี่น้องเนาะ93เม็ดเดียวเลยครับ ถ้ามีร่องก็จะเป็น92ครับผม ครับ จะได้เพิ่นให้หลักร้อยเป็น8ครับผมเพราะสั้นๆก็493ครับพี่น้อง พ่อชนินครับผม งวดนี้พ่อชนินมาเต็มๆครับพี่น้องมาเต็มๆเลย93ตัวเน้นพร้อม ปูปริศนาครับผม เพิ่นให้ เพิ่นว่าที่เก่ามาเชียร์มาเว้าที่ปู โทรมาบอกแล้วครับผมเพิ่นว่าเลขออก593ครับแล้วก็ ต่อไปสิออก492ครับ แต้มเดียวครับพี่น้องเนาะเลขออก493แต่ว่าปูกับประกบไว้อยู่ครับผม93 นี่แหละครับไม่ใช่เลขคำนวณเด้อครับพี่น้องเป็นเลขนิมิตปู่ครับผม ก็ติดปู่ไว้เด้อครับพี่น้องว่าจะเป็น ไทยหรือว่าลาวครับพี่น้องเนาะเลขตัวนี้ก็ ลอง ซื้อติดไว้ในเด้อครับผมครับ เขามาเชียร์กับซื้อตัวนี้พร้อมเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเห็นว่าไปชนกับทะเบียนรถครับผม เกือบได้3ตัวครับพี่น้องเนาะ แต้มเดียวอีหลีครับผม492ครับ แต่ว่าปู่ก็ตัดให้อยู่ครับพี่น้อง93ครับผม เจ๊ปูและเด่นเดินดีกลับมาแล้วครับผม เจ๊ปูมี1ครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีมี4ครับผมนี่ประกบให้พี่น้องซี่เบิ้งเลยครับผม ลงคลิปไป14ตรงๆครับผม กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะเจ๊ปูและเด่นเดินดี ประกบคู่กันมาแล้วครับผม นี่คือเลขเจ๊ปูแล้วครับผมเข้าที่1เด่นเดินดีเข้าที่4ครับผม4และ3ครับพี่น้องเนาะเข้า2ตัวเลย แล้วก็ เด่นเดินดีก็ยังไปประกบกับเก่ามาเชียร์อีกครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เข้า93อีกครับผมครับ เข้า93อีก งวดนี้ ตามเด่นเดินดีประกบเก่ามาเชียร์กับ เด่นเดินดีประกบเจปูนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ว่างเลขไปถือพร้อมครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์เป็นหลัก10ครับ93แต่ว่า คิดบ่คิดว่า3สิมาเอา9สิมาอีกครับพี่น้องไปเน้นนั่น7กับ8ครับผม นี่ครับ มาเต็มเต็ม พ่อกันนวลครับพี่น้องเนาะงวดนี้ไปเข้าตัวเด่นครับผม เขาเด่น2กับเด่น3เลยครับผมกับตัวประกบ กบคู่ว่ามากครับพี่น้อง แยกกันไปบนไปล่าง อาจารย์เอครับผม ชนกับเก่ามาเชียร์8กับเก่าครับผมชน เก่ามากครับพี่น้องเนาะเสียดายเป็นประกบคู่2เก่า เลขออก3เก่า เลขมีเขาไม่รุดครับผมอาจารย์เองวดนี้ไม่มาเด้อครับผมมาแต่ตัวเด่น เซียนกระทุ่มแบนครับผม เข้าที่4ครับพี่น้องเนาะ เฉียดไปครับผม04และ42แม่มะลิฉัตรครับผมเข้าเลขวิน93ครับผม ครับพ่อเจริญศิลป์เข้าตัววิ่ง4ครับผมเพิ่นมัก4แต่ว่า ไม่มี14ครับผม พอว่างหลักหน่วยไปแล้วครับพี่น้องเนาะ4ครับ หลักหน่วย อาจารย์ผู้ครับผมเข้าที่ตัววิ่ง1เด้อครับผม จับคู่เฉียดไปครับพี่น้อง15เลขออก14ครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้ตัววิ่งเพิ่นเข้าทุกงวดเด้อครับผม วิ่งเข้าทุกงวดอีหลีครับผมตะกี้เพิ่นประกบคู่เขาพร้อมครับพักหลังนี่ ตัววิ่งเพิ่นเดินดีมากครับพี่น้องเนาะเข้าทุกงวดเด้อครับผมเบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้อง เข้าทุกงวดครับ พี่พรหรือว่าพี่ปูนาครับพี่น้อง วิ่งบน3กับ1ครับผมเข้าที่3เด้อครับผม ประกบคู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่างเลขน่ากลัวมากเลยครับผมเสียดาย930 931 938ครับผม ครับพี่พรครับผม อาจารย์เอกงวดนี้เขาต้นตัววิ่งครับพี่น้องเนาะวิ่ง3ครับผม แล้วก็ลาวพัฒนาคนภูเขาครับผม เลขติดบนล่างก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ เข้าที่4ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็น ข้อมูลเด้อครับพี่น้องได้กลับมาตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม ตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขครับผมดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ ก็ติดแนวทาง ครับลาวพัฒนาก็มาเชียร์ครับผม ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะปล่อยเลขเด่นเก่ามาเชียร์ต่อหวดเช่นเคยเด้อครับพี่น้องจังใดก็มาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขเด่นเก่ามาเชียร์นี่ โอ้หลายงวดเลยเด้อครับผมเดินดีมากต่อเนื่องเลยครับพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมประกบกับเด่นเดินดี เข้าที่93ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมมา สู่กันต่อครับพี่น้องวันที่7มิถุนายน67ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ